อันนี้เดี๋ยวเราก็รื้อหมดเลยนะครับ เพราะว่าเราคว้านลูกแหวนใหม่ แต่ช่วงนี้นะครับเนี่ย ช่วงทุ่นเนี่ย มันก็ต้มปั่นไฟนะครับในช่วงในนะครับโรเตอร์เนี่ยเนาะถอดยากนะครับ แต่ก็น้อยตัวฮะที่จะถอดง่ายนะครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามา พัดลมเสียงดังเนาะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องปั่นไฟกันนะครับ น้ำท่วมเนาะแล้วก็เจ้าของก็เพิ่งว่างมาเอามาซ่อมนะครับ นี่ตัวนี้นะ เท่าที่เช็คเบื้องต้นแล้วก็ ต้องคว้านลูกแหวนใหม่นะครับ เพราะว่ามีควันขาวไหลเยอะมาก ก็เดี๋ยวรื้อดูอีกทีนึงนะครับ นี่ยกขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ ด้านนี้ก็ซ่อมเครื่องซักผ้ายี่ห้อ LG อยู่นะครับ อันนี้ส้มจากสวนนะครับนี่เราขายทุกอย่าง ลูกค้าบอกเป็นอะไรมา
เหมือนกระปุกเฟืองมันล็อก
อ๋อเหมือนกระปุกเฟืองเงี้ยโอเค ถ้าเกิดล็อกก็กระปุกเฟืองพังน้ำเข้าแล้วมันล็อก ไอ้พวกนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจัดการล้างให้หมดเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวไปดูเครื่องด้านนู้นกันดีกว่า ตอนนี้เราก็รื้อมาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับ มีแต่ตัวนี้แหละครับ เดี๋ยวลองดูนะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้แน่นมากนะครับ บางตัวก็ออกง่าย บางตัวก็ออกยาก เดี๋ยวออกได้แล้ว เดี๋ยวมาถ่ายรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ถอดออกมาแล้วนะครับ นี่จะเป็น paper นะครับ จะแน่นหน่อยเนาะ แล้วก็จะมีตรงนี้เราต้องระวังนะครับเนี่ยจะมีแม่เหล็ก ไว้ สร้างกระแสไฟเนาะ นี่ก็มีซีลก็เริ่มรั่วแล้วเนาะเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ แต่ยังไงเราก็ต้องคว้านลูกแหวนใหม่อยู่แล้วครับ ตอนนี้เราก็ถอดมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ เราถอดมูเล่ออกไปแล้วเนาะ ไม่ได้นะครับเนี่ย ชุดไดสตาร์ทเนี่ยฮะไม่ทำงานเดี๋ยว ต้องทำให้ลูกค้าด้วย นี่ก็หัวคอมก็มีลายนะ เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวจะการกลึงให้ใหม่นะครับ ให้เรียบ น็อตออกมาครับ ออกมา เด้งตับมือฟันหลุด อ๋อ มีถอดอยู่ดีแล้วครับ โอ้ก้านหลวมด้วยครับ เดี๋ยวรื้อครับ เดี๋ยวรื้อ
ปวดด้วย
โอ้ย หลุดมือ
ครับ จริงไม่ออก แล้วหัวครอบไปไหน
อันนี้เราถอดมาหมดแล้วนะครับก็พูดกันตรงๆก็ของพวกยี่ห้อบางยี่ห้อนะครับ คุณภาพเขาไม่ถึงเนาะลูกสูบแหวนก็หลวมนะครับเสื้อสูบหลวมแหวนหลวม แล้วก็ก้านก็หลวมเห็นไหมเราเคาะให้ดูเคาะนะฮะอย่างนี้ก็ไม่ผ่านแล้วนะครับ ก็ผมก็ลองเปลี่ยนก้านใหม่แล้วนะเปลี่ยนก้านใหม่ก็ยังดังอยู่เหมือนเดิม แสดงว่าข้อเหวี่ยงนะฮะตับเป็ดเนี่ยนะครับ มันคุณภาพมันไม่ผ่านนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องคุยกับลูกค้าครับว่าเขาจะทำไหมครับ เพราะว่าตอนนี้จะแพงแล้วครับ หลายตังค์แล้วก็รื้อกันแบบเขาเรียกว่ารื้อกันยับเยินการเกษตร <laughs> มันก็ต้องรื้อครับนะ เพราะว่าไม่งั้นมันก็ไม่ได้ครับ ถ้าเกิดเราทำงานละเอียดเราต้องตรวจเช็ค1 ถึง 100นะครับ อันนี้ก็แปะซะ 7.5 แรงเลย โอเคครับ